โอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมครั้งนะ ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Home Sweet Home Survive อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นในตัวเกมของ Open Beta นะครับซึ่งเขาขายอยู่ใน Steam หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับก็เราจะมาดูนะครับว่าแบบเขาเปิด Open Beta แล้วมันจะมีอะไรใหม่บ้างก็คืออย่างแรกเลยนะครับในร้านค้ามันก็จะมีตัวละครใหม่มานะคืออันนี้ ตัวออฟกับอ่องนะแล้วก็มีพวกสกง skin หมวกอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ skin อันนี้ skin ผีนะผีกา คือมันเป็น skin ของคนคุกมั้ง ถ้าจะไม่ผิดเอาแล้วขาหายไปเอาขาหายเฉยแต่ไม่เป็นไรนี่มีใส่หน้ากากด้วยอย่างเท่ก็อัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้นะครับคือมันมี map ใหม่ด้วยนะคือ map หนองน้ำนะก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าปะคือเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาอาจจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟมั้งกูเจอผีด้วยเจออ่องที่เขาใส่อะไรแมวอยู่บนหัวอันนี้ก็คือ map ใหม่นะหนองน้ำคือเราจะไม่ได้วิ่งบนรอบตึกอีกแล้ว โรงพยาบาลภาพมันแบบสวยขึ้นนะนี่ขนาดปรับปานกลางคือไม่อยากปรับสูงเล่นเอ้ยไม่อยากปรับสูงอัดคลิปคือมันปรับสูงอัดคลิปไม่ได้ เราไปหาไอ้แท่นพิธีนี่ก็ map ใหม่นะ คือ map นี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าอย่าลงไปข้างล่างนะ ลงไปข้างล่างคือเดินอย่างช้าบอกให้คือเจอคนคุกนี่ ง่ายกว่าเบลนะ เบลมันแบบ มันวาร์ปได้ เอา อันไหนอุ้ยโอ้โหเขาดึงแบบนี้ ตัวพี่ชาย เกือบเลย อ่ามาแล้ว เพื่อนเราโดน เด้งหนึ่งทีอุ้ยกดผิดไปกด mark ไอ้นี่เฉย กด mark ผีเฉย เพื่อนเรากำลังอัญเชิญลงมาแต่เขาไล่เพื่อนเราอ่ะ เนี่ยตะปูสังขวาเนาะ เขาไล่เขาไล่นิพา น้อง โอ้ยอย่าไล่น้องดิ ปักตะปูก่อนแล้วกันระหว่างเขาไล่น้องนิพา Q E Q เขาวิ่งเล่นกันจิ๋วขึ้น E Q E คือผมอาจจะกดไม่ค่อยโดนสีเขียวนะ E E Q อุ้ยเกือบไม่ทัน เฮ้ย มาแล้ว อุ้ย โอ้โหเขาทุบดัก ไปแล้ว มาก่อนเพื่อนรัก อุ้ย โดนดึง โอ้โห เกินไปเพื่อน เพื่อนรัก ยังจะเล่นค่าตั้งแต่ต้นเกมไม่ได้นะ คือเราสามารถลงโอ่งเพื่อวาร์ปได้ สักเข็มหนึ่งแล้วกันเพื่อน โดนทุบไปสองทีอย่างแรง ไอ้นี่เขามาไม่พักจริงๆ รักก็ไม่บอก สวดต่อ นี่เพื่อนสวดจะเต็มแล้วนะ อันหนึ่งละ พิธีหนึ่ง หาแท่นพิธีอีกแท่น ที่ไหน ทางนี้ไปได้ไหมเนี่ย อ้าว ทางเมื่อกี้ก็ไปได้นี่หว่า ทางนี้มันตกเลือดนะ ตกแล้วเลือดลด โอ้โห ทางนี้โล่งมาก หายาไม่เจอ ยาหายากนะ Q E E เพื่อนเล่าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวสวดให้ เพื่อนเล่าไว้ก่อน เพื่อน ครึ่งแล้ว ครึ่งห้าสิบแล้ว ห้าสิบเปอร์แล้ว Q Q E เพื่อนอย่างเจ็บ เต็ม เออ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วสองพิธี เปิดกล่องดิเพื่อน เดี๋ยวหายาให้ อุ้ย ได้ไม้แทน หายาแต่ได้ไม้ เขาเพิ่มระบบพิมพ์มาแล้วนะ คือผมเพิ่งรู้ ไม้นี้ตีได้ครั้งเดียวเอง คือถ้าไม้ไหนตีได้ครั้งเดียวมันจะกระพริบ อันไหน ไปเขาไปแท่นพิธี กูโดน กูโดนแน่นอน นี่ ไปเลย แล้วคือ เอาเพื่อน ผีโกง มีคนบอกผีโกง เขาสามารถดึงเราข้ามได้นะ เราอาจจะโดนดึงหลังก็เป็นได้ เมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆ ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย Q E E โอ้เพื่อนโอ้ กดผิด มาแต่กำลังจะพูดอยู่ มาแล้ว ไปแล้ว ทีหนึ่งทีกูไปแล้ว โชคดี เพื่อนเลิฟ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบ เพื่อนเลิฟ อะไรมาแหละ กูว่ากูโดนดึงว้ายดึงไม่โดนว่ะ โทษทีละกันไปละ เพื่อนเองหนีต่อเองเด้อ จะชุบละ เครื่องดื่มชูกำลัง ตามจริงให้เพื่อนจูบให้ก่อนก็ได้อยู่ ตรวจวายุ อี เอ้า เอ้า เสร็จหมดแล้วอ่ะ เอ้าทำพิธีเสร็จหมดแล้ว สวยดีครับฮัลโหล หาของเลยรอจังหวะนี้มานานละ คือรอจังหวะนี้มานานละ นั่นประตูนิวรณ์เปิดแล้วนะใช่ไหม เองจะออกหรือจะสู้ เราสู้เอามันนะเพื่อน เพื่อนจะออกวะ เฮ้ยนั่นไง นี่ ไม่มีของแล้วอะ เอาเพื่อนออกแล้วโอ้โห เพื่อนไม่สู้เลยอะ โอ้ตัน ผีบังทาง โอ้เกิน เกือบชนะอยู่แล้วไม่น่าดิถ้าเราเปิดประตูคือชนะแหละเมื่อกี้ นึกว่าเพื่อนจะสู้กับเรา โอ้ เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรักเฮ้ยเวลเลื่อนไหมเนี่ยโอ้ไม่เลื่อนอีกนิดเดียวเอง โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนะผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกันนะครับคนดูสำหรับใครอยากเล่นนะครับก็ไปซื้อกันได้นะใน Steam หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับก็ ไปแล้วไว้เจอกันครับ ผมบ๊ายบาย โอ้ ไม่น่าเลยกู โอ้เกือบชนะอยู่แล้วเมื่อกี้